สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตก็จะพาทุกคนไปทำไอศครีมนะครับ เดี๋ยวไอศครีมอะไร ไปดูกันเลยครับทุกคน นี่เลยครับทุกคนไอศครีมที่พี่กิตจะพาทุกคนทำคือไอศครีมโอริโอทำกินเองที่บ้านนะครับ ทุกคนง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีทำยังไง ไปดูกันเลยครับทุกคน เอาละครับทุกคน อันนี้พี่กิตซื้อมาสามรสนะครับ อันที่จริงมันมี สี่รสนะทุกคน อันนี้เป็นช็อกโกแลตไว้นะครับ อันนี้มี original สตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ พี่กิตจะทำสามรสนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะทุกคนตัดปากซองนะครับนี่ตัดปากซองเรียบร้อย เอาโอริโอของเรามา หาอะไรก็ได้นะครับบด โอริโอครับทุกคนบดเข้าไปเลย นี่นี่ บดให้ได้แบบนี้นะครับทุกคนก็ เอาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หาช้อนมาตัก กรอกใส่ซองเหมือนเดิมนะครับทุกคน เอาวางใส่แก้ว แล้วก็ เอาไม้ไอศกรีมซื้ออยู่ตามร้านยี่สิบบาทครับทุกคนไม้ไอศกรีมเดี๋ยวทุกเดี๋ยวก็จะมีบางคนถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนตามร้านยี่สิบบาทครับทุกคนนี่เสียบเข้าไป แล้วเอานมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไป ตัด ที่ปลายกล่องครับทุกคน นี่ ให้เป็นรูพอแค่นี้ครับแล้วก็นี่ ใส่เข้าไปทุกคน นี่ ไม่ต้องใส่เต็มมากนะครับทุกคน นี่แล้วก็เอาไม้ลูกชิ้น
ไม่ลูกชิ้นนะ
<laughs> แล้วก็ <laughs> เอาไม้ไอศครีมทุกคนขยับขยับหน่อยนะครับให้โอริโอเขา
กระจายตัว
กระจายตัวขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับนี่ โอเคประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้พี่กิตจะเสียบ อันที่จริงทำสามอันมันจะพอดีนะครับทุกคนอันนี้พี่กิตทำไว้ให้ทุกคนดูแล้วนะครับ แต่พี่กิตทำไว้แล้วนะครับสามอันอันนี้พี่กิตจะทำให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับอันนี้ก็เสียบเข้าไปเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นครับทุกคน นี่ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เอาใส่ในช่องฟิต นี่ช่องแช่แข็งครับทุกคน ถ้าเขาแข็งตัวแล้วจะเอาออกจากแก้วก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ ปรับอุณหภูมิไว้ที่ห้าองศาครับทุกคนสุดเลยนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับทุกคน แล้วเราไปดูกันครับว่าหลังจากพิธีพิกิตปล่อยไว้หนึ่งคืนแล้วจะเป็นยังไง เอาละครับทุกคนนี่คือ ไอศครีมโอริโอที่เราทำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ละลายเร็วมากเลยนะทุกคนนี่เดี๋ยวพี่กิตจะตักออกดูนะครับ ช่วย นี่นะทุกคน หุ้ยแต่ก็ละลายเร็ว นี่ทุกคน
แสดงว่าอ้าวมันนอนก้นอะนะ
เออมันนอนก้นนะทุกคน นี่แต่ ไอศครีมโอริโอทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิม อันแรกเลยนะครับ อือหือ
อันแรกอยู่ฝั่งนี้วะ
อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคน เรามาลองชิมรสที่สองเลยนะครับ อันนี้จริงถ้าปล่อยไปอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงน่าจะพอดีนะ อันนี้พี่จิตรรีบเอาออกมา อือหือ มาดูสตรอเบอรี่กันบ้างทุกคน อือหือ รสชาติอร่อย ใช้ได้เลยนะทุกคน ทำกินได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย เอาละครับทุกคนพี่กิตก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆในการทำไอศครีมโอริโอกินเองนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือนที่เราไปซื้อมาเป๊ะนะครับทุกคนแต่ก็ ก็อย่างว่าแหละครับเราทำกินเองมันจะเป็นยังไงมันก็อร่อยนะครับทุกคน แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ